สวัสดีครับเพื่อนๆผม JayJarern นะครับพบกันอีกครั้งในรายการ MFK Club นะครับคลับสำหรับคนที่ชอบในน้ำหอมแบรนด์ MFK เหมือนกับผมนะในคลิปนี้เราจะมา review นะครับน้ำหอมของ MFK ตัวหนึ่งเพราะว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้นะครับ รีเควสไว้ว่าอยากให้ review เจาะลึก L'Homme À la rose หน่อของ MFK หน่อยนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นี่เอง ก็เป็นน้ำหอมที่ผมพูดถึงอยู่ไปหลายๆครั้งแล้วก็มีอยู่ในคลิปรวม30กลิ่นนะครับก็จริงเราไม่เคย review แบบเจาะลึกเขาแบบจริงจังนะครับหลังจากไป review แบรนด์อื่นๆมาบ้างยิ่งดมน้ำหอมยิ่ง review ไปก็รู้สึกว่าเรียนรู้มากขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับเจ้า L'Homme À la rose เนี่ยเริ่มต้นไปทีละเรื่องนะก็คือข้อมูลทั่วไปก่อนนะครับก็แบรนด์คือ Maison Francis Kurkdjian L'Homme À la Rose นะฮะหรือว่าจริงๆเราก็จะเรียกเป็น L'Homme à la Rose เพราะว่าถ้าตัว R ในภาษาฝรั่งเศสก็จะอ่านเป็น à la Rose นะครับเรียกไงก็ได้เป็นความเข้มข้นระดับ EDP ออกมาเปิดตัวเนี่ยในปี 2020 นะครับอ้างอิงข้อมูลจาก Base Note นั่นเองแล้วก็เรื่องของขวดกันบ้างขวดนี้เนี่ยเป็นขนาด 70 ml นะครับมาดู detail กัน <coughs> ฝาเนี่ยจะเป็นสังกะสีนะครับเป็นแบบขวดเป็นสไตล์ที่น้ำหอมถ้าแบบสำหรับผู้ชายเลยเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้หลายๆอันเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด 100% นะครับสมัยผมซื้อมาเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหลักการของเขาก็ตกใจกับฝาเหมือนกันว่าเอ้ยฝาเป็นอะไรหรือเปล่าแต่หลังจากเราเริ่มมีหลายๆขวดก็เข้าใจมากขึ้นว่านี่เป็น pattern ของเขานะครับแล้วจะบอกว่าไอ้ L'Homme À la Rose เนี่ยเป็นขวดแรก MFK ของผมเลยทีเดียวนะมาดูที่ ฉลากนะครับก็จะเป็นโทนสีเขียวๆนะครับเขียนชื่อน้ำหอมอยู่ แล้วก็ขวดใสแบบนี้และอยากจะให้ดูเอกลักษณ์ของน้ำหอมของ MFK นะครับก็บางครั้งเนี่ยฉลากด้านในถ้าเราดูย้อนกลับของตัวนี้จะเห็นเป็นรูปดอกกุหลาบอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของเขา เขาก็จะมีโลโก้อยู่บนฝาด้านบนนะครับ แล้วก็อยู่ที่ ด้านหลังของขวดด้วย อยู่บนแก้ว มาดูที่กล่องกันบ้างครับปกติเนี่ยน้ำหอมขนาด 70 ml ก็คือไซส์ที่เราจะเห็นกันแบบนี้นะครับของ MFK เนี่ยกล่องเขาจะเป็นกล่องเล็กๆแบบนี้ แล้วก็จะมี2 step แบบมีกล่องข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย แต่ของ L'Homme À la Rose เนี่ยเขาจะเป็นกล่องใหญ่แบบนี้ครับ นี่ก็คือเป็นกล่องของพวก อย่าง X-Trade ก็จะเป็นกล่องไซส์นี้ก็มีน้ำหอมบางตัวเหมือนกันที่ได้ไซส์กล่องใหญ่ ก็สังเกตจากกล่องนะครับจะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยก็จะมีรูปกุหลาบที่อยู่ในฉลากด้านหลังอยู่นั่นเองนะ แล้วก็ข้างหน้า ก็เขียนเนี่ยครับ L'Homme À la rose เปิดออกมา แพ็กเกจแบบกล่องใหญ่เนี่ย ก็จะมีกล่องใหญ่แข็งแรงอันนี้อันนึงนะครับมีโลโก้อยู่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นลักษณะของเหมือนลิ้นชัก สามารถจะดึงออกมาแบบนี้ได้ นะครับก็จะดูแข็งแรงมากดึงออกมาก็จะเป็นบล็อกที่เว้นไว้สำหรับวางขวดแบบนี้เลยนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีคู่มือเล่มเล็กๆแบบนี้นะครับ ใส่มาในกล่องด้วยแต่จากที่ผมทราบก็คือในช่วงหลังเนี่ยก็จะเลิกผลิตหนังสือเล่มเล็กๆนี้ใส่แล้วเป็นการแบบลดโลกร้อนประหยัดกระดาษดังนั้นอย่าง L'Homme À la rose ที่ผมได้มาเนี่ยก็จะไม่มีนะครับบางคนก็อาจจะตกใจว่าไม่มีคู่มือเป็นของปลอมหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็จะบอกว่าไม่มีเนี่ยถูกแล้วนะครับถ้าเป็นรุ่นหลังๆแล้วมีคู่มือเนี่ย อันนี้น่าตกใจมากกว่า <laughs> ว่ามีได้ยังไงเพราะแบรนด์เขาเลิกทำคู่มือแล้วต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลิ่นกับโน้ตน้ำหอมนะครับผมอยากจะเริ่มด้วยแรงบันดาลใจก่อนเพราะว่าน้ำหอม MFK เนี่ยเขาจะมีการเขียนแรงบันดาลใจอยู่ในเว็บ Official อยู่ผมสรุปมาให้คร่าวๆนะครับว่าของ L'Homme À la rose เนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นกุหลาบในการตีความสำหรับคุณผู้ชาย แล้วก็เปิดมาด้วยกลิ่นสดชื่นจากเกรปฟรุตเขียวผสมกับกุหลาบดามาเซนา แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นกุหลาบแล้วก็ไม้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะส่งต่อให้กับ amber ที่เย้ายวนอันนี้คือแรงบันดาลใจที่อธิบายน้ำหอมตัวนี้ของ MFK โน้ตที่ระบุไว้เขาก็จะบอกโน้ตค่อนข้างน้อยแล้วก็ไม่แยกว่าเป็น top เป็น heart เป็น base ซึ่งผมจะอ้างอิงจาก Official ผมจะไม่ได้ใช้จากเว็บ Community ที่มีการบอกแล้วก็เพิ่มโน้ตอีกหลายตัวนะครับคิดว่าเอาชัดๆเท่าที่ Official บอกก่อนดีกว่านะก็จะมี Grapefruit Clary Sage Centifolia Rose Amberwood Damascena Rose แค่นี้ สำหรับกลิ่นจากความรู้สึกจากที่ผมได้ทดลองนะผมได้ฉีดลงบนผิวแล้วก็อยู่กับเขา2ชั่วโมงลองมอนิเตอร์กลิ่นดูอย่างละเอียดว่าเรารู้สึกยังไงตอนไหนเป็นยังไง กลิ่นเปิดออกมาเนี่ยก็คือเขียวเปรี้ยวสดชื่น โดยที่จะมีความรู้สึกแบบนี้ที่รุนแรงเนี่ยอยู่ประมาณสัก5นาทีไม่ถึง10นาทีนะครับแป๊บเดียวเหมือนเป็นกลิ่นเปิดเพื่อให้เกิดรู้สึกความสดชื่นเฉยๆนะครับตอนที่ฉีด หลังจากนั้นกลิ่นเนี่ยก็จะมีช่วงที่รู้สึกว่ากลายเป็นเหมือน skin เราจะรู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยได้กลิ่น ในระหว่างที่เขามีการเปลี่ยน phase อันนี้อาจจะเป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้นอาจจะเพราะว่ากลิ่นตอนเปิดมันอาจจะแรงจนทำให้จมูกเราเนี่ยมันปรับจนไม่ได้กลิ่นก็ได้ผมคิดว่านะครับกลิ่นของ L'Homme À la Rose เนี่ยผมขอแชร์ไว้ก่อนเลยว่ามันมี sillage มันมีการ projection ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมเคยแบบไปกับแฟนแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันผมเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยได้กลิ่นไม่ค่อยได้กลิ่นผมก็ฉีดเติมฉีดเติมแฟนก็จะบอกแต่ว่าพอเถอะพอเถอะเพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันเยอะแล้วมันมี feeling แบบนี้เหมือนกันก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ที่คนฉีดเนี่ยไม่ค่อยได้กลิ่นได้เหมือนกันนะครับอันนี้จากประสบการณ์ผม ทีนี้เรากลับมาดูเรื่องของการ develop กลิ่นนะครับ พอประมาณสัก 15 นาทีเนี่ยกลิ่นกุหลาบเนี่ยก็จะเริ่มออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ความเขียวเนี่ยจะยังคงอยู่นะ แต่ความเขียวก็จะอ่อนลง เพราะว่ากลิ่นกุหลาบเนี่ยมันจะเข้ามาแล้วก็มายึดพื้นที่นะครับ เป็นกลิ่นหลัก เป็นกุหลาบที่มีความหม่นหม่นเป็น floral เข้มเข้มแต่ไม่ถึงกับฉุนนะ คือเกือบจะไปฉุนแล้วแต่ยังไม่ฉุน ยังดูกลมกล่อมอยู่ แล้วก็ความรู้สึกก็คือเป็นกุหลาบสีแดงเข้ม เพราะว่ามันมีกลิ่นที่เข้มนะครับ เวลาผ่านไปสัก 20 นาทีเนี่ย ผมรู้สึกว่า projection เขาเนี่ยจะเริ่มออกมาดี แล้วกลิ่นก็จะคงอยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็คือกลิ่นกุหลาบพร้อมกับความเขียวเนี่ยยาวเลย ชั่วโมงหนึ่งก็ยังอยู่ลักษณะนั้นไม่ค่อยเปลี่ยน กลิ่นเขียวเนี่ยมันก็จะลดลงไปค่อนข้างมากนะครับ แล้วกลิ่นกุหลาบเนี่ยมันก็จะรู้สึกเหมือนมันเข้มขึ้น แต่ก็ยังมีความหม่นอยู่นะ กุหลาบก็ไม่ได้มีการเปลี่ยน feel แล้วความเขียวก็ยังคงอยู่ พอครบ 2 ชั่วโมง กุหลาบก็บางลงไปพอสมควรนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยหม่นเท่าไหร่แล้ว ความเขียวยังคงอยู่นะครับ ก็อ่อนๆลง แต่จะรู้สึกว่ากลิ่นกุหลาบเนี่ยมันจะมีความหรูหราขึ้น ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับน้ำหอมกุหลาบที่มีพวก patchouli อยู่ด้วยกัน มันจะรู้สึกแบบมันหรูหรา น้ำหอมตัวนี้ไม่ได้บอกว่ามี patchouli แล้วผมคิดว่าอาจจะไม่มีนะครับ แต่ว่า feeling เนี่ยมันรู้สึกแบบความหรูหราเนี่ยมันมากขึ้นตอนประมาณ 2 ชั่วโมง เป็นน้ำหอมกุหลาบที่เขียวตั้งแต่ต้นยันปลายที่ 2 ชั่วโมง แต่มีระดับความเข้มความเขียวเนี่ยที่ไม่เท่ากันนะครับ ลดลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ projection เขาก็ยังคงมีอยู่ ต่อไปพูดเรื่องของความติดทนและก็ projection การกระจายกลิ่นนะครับ ผมมองว่าความติดทนอยู่ระดับกลางๆ 2 ชั่วโมงเนี่ยก็คือกำลังดี แล้วก็ค่อยๆจาง ผมประมาณว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยน่าจะยังมีกลิ่นอยู่ แต่น่าจะยังอ่อนๆแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้แบบติดทนสูงมาก การ projection ดีในระยะ 50 เซนรอบตัวเราจากจุดที่เราฉีดนะครับ คิดว่าได้อยู่ระยะนี้ แล้วก็เริ่มมี projection ที่ชัดเจนเนี่ยประมาณสัก 20 นาทีนะครับ เรื่องของการใช้งานนะครับ เนื่องจากกลิ่นเนี่ยมีความสดชื่น แต่เป็น floral ด้วย แล้วก็มีความเข้มของ floral ในระดับหนึ่งเลย ผมมองว่าก็จะไม่ค่อยเหมาะกับที่ที่มีคนเยอะๆนะครับ อยู่ใกล้ๆกันอย่างพวกออฟฟิศ คือเพราะว่าคนที่ชอบความเขียวๆเนี่ย แล้วก็ชอบกุหลาบเนี่ยเขาก็อาจจะชอบก็ได้ แต่ว่าก็จะมีคนที่อาจจะไม่ชอบความเขียวของมัน หรือบางคนก็อาจจะไม่ชอบกุหลาบ ก็จะไม่ค่อยถูกใจกับกลิ่นนี้เนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกไม่ดีนะครับ ยิ่งน้ำหอมตัวนี้มีการกระจายตัวที่ค่อนข้างดีในระยะใกล้ๆตัวเราเนี่ยจึงยิ่งต้องระวัง ถ้าเกิดเราทำงานอยู่ในห้องส่วนตัว ก็โอเคไม่มีปัญหาใช้ในออฟฟิศได้ แต่ถ้าเรานั่งติดๆกัน partition ใกล้กันกับคนอื่นๆเนี่ยผมคิดว่ากลิ่นมันอาจจะลอยไปเตะจมูกเขาตลอดเป็นชั่วโมงชั่วโมงเขาอาจจะไม่มีสมาธิทำงานได้ ก็ต้องระวังนิดนึง น้ำหอมตัวนี้ใช้ในอากาศร้อนได้ดีปานกลางนะครับ เพราะว่าเป็นกลิ่นแนวสดชื่น แต่มันมีความ floral มาด้วย มันก็เลยอาจจะมีความหม่นหม่นมึนมึนได้เหมือนกัน มันไม่ถึงกับเป็นน้ำหอม fresh แบบอย่างเดียว กลางวันพอใช้ได้กลางคืนก็คือใช้ได้ดีเลยไม่น่าจะมีปัญหากับตอนกลางคืนสำหรับกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็เหมาะกับผู้ชายแน่นอนนะครับเพราะว่าสร้างมาเพื่อผู้ชายเลยแต่ผู้หญิงที่ชอบกุหลาบแบบเท่ๆก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบ แล้วก็เกี่ยวกับคนที่เราอยู่ใกล้ๆด้วยนะเพราะว่าผมว่ามันไม่ใช่กลิ่นที่ใครๆก็น่าจะชอบไม่น่าจะพูดได้แบบนั้นมันก็น่าจะขึ้นอยู่กับคนนะครับเป็นกลิ่นผู้ชายที่ดูหล่อมีเสน่ห์เป็นหนุ่มวัยเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยก็พอใช้ได้นะวัยทำงานเนี่ยสบายเลยนะครับเนื่องจากกลิ่นมีความแปลกกว่ากลิ่นกุหลาบทั่วๆไปคนที่ชอบก็น่าจะต้องชอบกลิ่นเขียวกลิ่นสดชื่นที่แรงๆแบบรับได้หน่อยแล้วก็ต้องชอบกลิ่นกุหลาบด้วยเพราะว่าน้ำหอมตัวนี้มันมีกลิ่นทั้งสองอย่างผสมกัน เหมาะกับคนที่ชอบกลิ่นเข้มๆจัดๆเพราะว่ามันเกือบๆจะฉุนแล้วนะแต่มันยังไม่ฉุนนะเป็นกลิ่นที่ผู้ชายหลายคนเนี่ยเขาชอบกันนะครับก็อาจจะเพราะด้วยความแปลกใหม่ของน้ำหอมตัวนี้ ผู้ชายที่ใช้กลิ่นกุหลาบเนี่ยถ้ากุหลาบมันมีความหม่นๆไม่ได้แบบหอมหวานแบบกุหลาบปกติเนี่ยผมคิดว่าก็จะใช้ง่ายแล้วก็จะทำให้ดูหล่อมีเสน่ห์ด้วยไม่ใช่หมายความว่าผู้ชายใช้น้ำหอมกุหลาบแล้วมันจะแบบดูเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะในการเปรียบเทียบกับน้ำหอมตัวอื่นนะครับตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างแปลกหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นการแปลความหมายใหม่สำหรับผู้ชาย ตัวที่มีลักษณะในแนวทางคล้ายๆกันแต่กลิ่นไม่ได้เหมือนกันแบบซะทีเดียวนะก็คือ by Kilian Roses on Ice นะครับเป็นกุหลาบที่เขียวสดชื่นสำหรับผู้ชายเหมือนกันเลยแต่จริงๆแล้วกลิ่นเขาไม่ได้เหมือนกันคือมันมีความต่างของกลิ่นถึงคอนเซปต์มันจะดูเหมือนกันก็จะบอกว่าต้องลองดมกันก่อนทั้ง2ตัวนั่นแหละนะครับและแน่นอนไม่เหมือนน้ำหอมกลิ่นกุหลาบทั่วๆไปที่สาวๆชอบเพราะว่ากลิ่นก็เป็นเอกลักษณ์นะครับผมคิดว่ากลิ่นอย่าง L'Homme à la rose เนี่ย by Kilian Roses on Ice Gris Dior Maison Crivelli Rose Saltifolia เนี่ยผู้ชายใช้ได้ทั้งนั้นนะครับคนละอารมณ์กันไปก็เป็นตัวเลือกให้ลองพิจารณากันดูสำหรับความเห็นส่วนตัวกับประสบการณ์นะครับความรู้สึกส่วนตัวเป็นกุหลาบที่ผมชอบนะครับมันเป็นกลิ่นแรกที่ผมใช้ของ MFK แล้วก็เข้ามาสู่แบรนด์นี้เนี่ยก็ด้วยน้ำหอมตัวนี้เลยนะครับด้วยการติดใจคอนเซปต์ที่ผมอยากรู้ว่า คุณฟรานซิส เคอจองเนี่ยเขาจะแปลน้ำหอมกุหลาบและทำออกมาในรูปแบบไหนสำหรับผู้ชายนะครับ แรกๆผมก็เคยเข้าใจว่ากลิ่นเขียวๆที่มันเด่นตอนตั้งแต่ตอนต้นเลยอ่ะมันเป็นกิ่งก้านใบกุหลาบแต่เอาจริงๆแล้วเราก็ได้มารู้ว่าอ๋อมันเป็นกลิ่นของเกรปฟรุตเขียวภาพของกิ่งก้านใบมันเป็นภาพที่เราเห็นจริงๆเวลาที่เราฉีดปุ๊บเรารู้สึกแบบโอ้โหมาทั้งดอกเลยนะไม่ได้แบบมาแต่ดอกความหอมก็ความเขียวมันมาเปิดก่อนมันก็เลยทำให้รู้สึกมันก็ดูเป็นแบบ masculine ขึ้นนะครับมันก็ดูไม่ใช่แบบ floral จ๋าๆข้อควรระวังก็คือผมรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมหนึ่งที่มันอาจจะทำให้จมูกเราเนี่ยชินกลิ่นได้อยู่บ่อย เราอาจจะรู้สึกไม่ได้กลิ่นได้บ้างก็ คิดดีๆเวลาจะเติมไปแล้วก็ไม่ต้องไปเติมเยอะเติมแล้วรู้สึกทำไมไม่ได้กลิ่นนะก็หยุดก่อนนะครับเพราะว่า projection เขาก็ค่อนข้างดีก็ลองดูรอบๆตัวอย่าให้คนที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือแบบคุณแฟนหรือเพื่อนเราเนี่ยแบบฉุนมึนแล้วก็เวียนหัวกับน้ำหอมเราบางทีเขาก็อาจจะไม่กล้าบอกเราอะไรเงี้ยนะก็อย่าเติมเยอะเกินไปสำหรับเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องการหาซื้อได้ที่ไหนนะน้ำหอมของ MFK นะครับสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ช็อปของ MFK เลยในประเทศไทยก็จะอยู่ภายใต้การบริหารของ Atelier de Prestige ซึ่งมีอีกหลายแบรนด์ niche เลยนะครับแล้วก็ช็อป MFK เนี่ยก็จะพบได้ที่ M Quartier Paragon ไอคอนสยามแล้วก็ Emporium นะครับลองไปซื้อกันได้ ถ้าเราซื้อน้ำหอมจากที่ช็อปนะครับก็มั่นใจได้ว่าเป็นของแท้แน่นอนไม่โดน ขวดจริงน้ำปลอมหรือใดๆแล้วก็ทุกๆยอดซื้อ 5,000 บาทที่Atelier de Prestige เนี่ยจะสามารถสะสมสแตมป์สะสมแต้มได้ถ้าได้สแตมป์ครบ10ดวงก็เอาสิทธิ์ไปลด 15% น้ำหอมขวดถัดไปได้ไม่ว่าขวดนั้นน่ะจะราคาเท่าไหร่นะครับจะได้ลด 15% ก็ใช้ได้1ขวดแล้วก็ต้องสะสมกันใหม่อะไรประมาณนี้สำหรับในคลิปนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆที่ request มานะครับก็จะได้ข้อมูลได้อะไรที่อาจจะหวังว่านะครับจะตอบโจทย์ที่อยากจะให้เจาะreview ตัว L'Homme À la rose ก็วันนี้ก็ ละเอียดเลยตัวเดียวเลยนะครับแต่ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าถ้าอยากจะติดตามคอนเทนต์น้ำหอมแบบนี้นะครับและรายการ MFK Club ของเราเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้จะได้ทราบเวลาผมอัพคลิปสามารถให้กำลังใจผมได้ในการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วพบกับผมได้ใหม่ในรายการ MFK Club กับผม JayJarern นะครับในเทปหน้าสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ End credit เทปนี้ทำอะไรดี <laughs> ไม่รู้มีใครรอดูถึงช่วงนี้อยู่หรือเปล่านะครับสำหรับ บางทีผมมีอะไรอยากจะพูดนอกเรื่องนอกคอนเทนต์นะหรือผมรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่เนื้อหาหลักบางคนอาจจะไม่อยากฟังนะครับก็หรือจะเมาท์มอยอะไรบางทีอัปเดตเรื่องราวก็จะเอามาใส่ไว้ข้างหลังนะครับก็ ใครที่ยังไม่จุใจอยากฟังต่อนะครับเอ๊ะคราวนี้จะเอาอะไรมาเล่านะก็ฟังกันได้วันนี้ผมก็เลยเอางี้เอากรุน้ำหอมกุหลาบที่ผมใช้มา ให้ดูกันนิดหน่อยนะครับเอามาอวดกันเพิ่มนิดนึงอย่างตัว L'Homme À la rose นี่เราดูไปแล้วในคลิปนะครับโอเคผ่านเร็วๆนอกจาก L'Homme À la rose แล้วเนี่ย น้ำหอม ผู้ชายเนี่ยผู้ชายนะ Gris Dior เนี่ยผมเคยใช้แต่ผมยกให้แฟนไปแล้วนะครับก็เลยไม่มีมาโชว์ แต่ว่า Roses on Ice by Kilian เนี่ยครับก็คือจะอยู่ในกล่องแบบนี้ ผมจะได้มาเป็น Liquor Set นะครับก็จะมีน้ำหอม4ตัวมีกักมาด้วยแล้วก็จะมี Roses on Ice อยู่ในนี้นะครับ เนี่ยเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้เป็น Trotter ของเขาอะนะครับ ของ Kilian จะเป็นคล้ายๆลิปสติก แล้วก็ Roses on Ice ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ ใครดูในหลายๆคลิปก็อาจจะเห็นผมเอามาพูดถึงบ้าง อันนี้ก็คือ น้ำหอมกุหลาบผู้ชายสไตล์ Kilian ที่ผมก็แนะนำว่าผมว่ามันมีความคล้าย L'Homme À la rose สัก 50% อีกครึ่งหนึ่งไม่เหมือนกันแค่ครึ่งเดียวนะครับ ในเรื่องขององค์ประกอบ แล้วก็กุหลาบที่มันมีความ ผู้ชายผู้ชายใช้ได้สบายอีกตัวหนึ่งก็คือนี่น้องใหม่ล่าสุดครับ Maison Crivelli Rose Saltifolia นะครับเพิ่งได้มาแล้วก็หูยใช้ดีติดทนมาก ติดทนแบบ ผมตกใจเหมือนกัน 12 ชั่วโมงเลย คือฉีดแล้วผมฉีดตัว 5 สเปรย์ใส่เสื้อฉีดเสื้อ 5 สเปรย์รวมกัน 10 ใช่ไหมก็สบายไม่มึนไม่ฉุนไม่อะไรใช้ง่ายมากหอมแบบดีนะครับ แล้วก็มีกลิ่นเค็มๆนิดหน่อยทะเลทะเลก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่ซ้ำกับน้ำหอมกุหลาบที่ผมใช้ อยู่ทั้งวันเลย จนผมกลับที่ทำงานเนี่ย ผมยังแบบเออยังได้กลิ่นอยู่เลยอ่ะมันยังมีกลิ่นขึ้นไหมผมได้กลิ่นอยู่บ้างก็แบบเอ้ยมันทนนะแฟนผมก็บอกว่าใช่ตัวนี้มันทนนะครับเขาก็ชอบ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนี่ลูกรักเลยนะครับ Frederic Malle นะครับ Rose Tonnerre ตัวนี้เป็นแบบกุหลาบยกสวนตัวจริงของผมที่ไม่ได้แบบแมนแมนผู้ชายนะ แต่ว่าผู้ชายใช้ได้นะครับ มันเป็นกุหลาบหม่นๆ dark dark แบบหนักๆ แต่ว่าหอมมากแบบ คือ A la Rose ของ MFK อ่ะจะเคลมว่ากุหลาบ 400 ดอก เอาจริงๆผมว่าเนี้ยเยอะกว่า คือมันคือ สุดยอดแห่งความกุหลาบจำนวนมาก ผมแบบให้นี้เบอร์หนึ่งเลยนะ น้ำหอมกุหลาบที่ผมชอบที่สุดคือตัวนี้นะครับ ก็แต่มันไม่ได้มีองค์ประกอบที่มันแบบ มีความแมน มีความเขียวอะไรแบบนั้นเลยนะ อันนี้กุหลาบก็คือกุหลาบ แต่กุหลาบหม่นๆตัวนี้คือดีมากชอบมากของ Frederic Malle แบบใช้จนแบบครึ่งขวดแล้วนะครับ มีหลักฐานของการใช้งานจริง แล้วก็ กุหลาบอื่นที่อยากจะพูดถึงนะครับ ก็เอาของ MFK ก่อน อันนี้เป็นกุหลาบแบบผู้หญิงละ แต่ผมก็ใช้ได้ คือผมเป็นคนที่ใช้น้ำหอมผู้หญิงได้ ไม่รู้สึกอะไรชอบ floral นะครับ ผมก็ถึงลองพวก Feminine Plural อะไรต่างๆ ได้ เพราะผมก็ใช้ได้เอง แล้วก็รู้สึกว่าชอบพวก floral ก็จะมี L'Eau à la Rose นะครับ กุหลาบแบบบางเบา EDT ตัวนี้ก็กุหลาบ แล้วก็ มีอันนี้อยู่ในกลัก ก็คือตัว นี่ À la Rose ตัวแม่นะครับ ก็คือตัวหลักเลยตัวที่เกิดก่อนใครในซีรีส์ของ À la Rose ซึ่งเจ้าตัวนี้มันมาจาก นี่มีรูปโบชัวเขาแบบนี้ด้วยนะครับ โบชัวแบบนี้มันคือ Discovery Set À la Rose เนี่ยมันคือตัวนี้ ตัวที่ 2 นี่นะครับ Discovery Set ก็หน้าตาแบบนี้ เป็นกล่องนะครับ มีมา ทั้งหมด 8 กลิ่น มันจะเป็น for him fragrance wardrobe ก็คือตู้เสื้อผ้า คอนเซปต์และช่วงต้นๆน่ะคุณฟรานซิส kurkdjian เขาจะพูดว่าเขาสร้างน้ำหอมให้มีความแบบ มันเหมือนตู้เสื้อผ้าที่เราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ตามอารมณ์ตามสถานการณ์ในชีวิต ไม่ใช่แบบว่าเราต้องใช้น้ำหอมตัวใดตัวหนึ่งไปเลยยาวๆ เราจะได้เปลี่ยนน้ำหอมเยอะๆนะครับ ผมชอบคอนเซปต์นี้นะ แล้วเซตพวกนี้มันทำให้แบบมีมาแบบ 8 กลิ่น แล้วก็เซตมาให้แล้วสำหรับ for her อีกอันนึงสำหรับ for him L'Homme À la rose ก็จะอยู่กล่อง for him à la rose ผู้หญิงก็จะอยู่กล่อง for her ผมก็ต้องซื้อ 2 กล่องแล้วก็เอามาจัดให้มัน <laughs> มีครบทุกกลิ่น <laughs> อันนั้นก็นะครับเป็นความบ้า MFK ของเรา คือ à la rose ผมไม่มีขวด 70 นะครับ แล้วก็ยังมีตัวไหนอีกมีนี่ จาก Penhaligon Set คนก็จะทราบกันว่าผมใช้ Penhaligon Williams ตัวผู้ก่อตั้งเป็นตัวหัวแกะที่ผมชอบมาก ในนี้เขาก็จะเป็น vial นะครับ ซึ่งมันจะมีกลิ่นหนึ่งที่ผมแบบกุหลาบที่ก็แนะนำนะ ผมเป็นไวมีเป็น vial vial ก็จะแค่ขนาดแค่นี้ อันนี้เป็น vial เขานะครับ ก็คือตัว Duchess Rose หน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นกุหลาบที่มีเอกลักษณ์นะ มี character ที่แบบพิสดารนะก็คือฉีดมา ไม่มีกลิ่น กุหลาบก็ยังไม่มา กลิ่นเหมือนลากๆแบบแปลกๆ เอ๊ะ หอมตรงไหน แต่สักพักสักพักครับ เดี๋ยวกุหลาบจะค่อยๆมา เป็นอีกอันหนึ่งที่เล่นกลแบบ ถ้าตอนสมัยนั้นอ่ะ ผมฉีด ผมลองตัวเนี้ย ผมยังไม่เข้าใจแบบนี้อ่ะผมก็ฉีดไปแล้วแบบทำไมมันไม่หอมล่ะทำไมมันไม่มีกุหลาบก็งง แต่พอเวลาผ่านไป อ้าว มีกลิ่นกุหลาบออกมาแล้วอะไรเงี้ย ก็โดนน้ำหอมหลอกนะครับ เดี๋ยวนี้รู้ทัน เดี๋ยวนี้เราต้องอยู่กับเขานานๆ เพื่อคอยดูนะว่าเขาจะ แปลงร่างอะไรยังไง อันนี้ก็คือของ Penhaligon ที่น่าสนใจนะครับ Duchess Rose และสุดท้ายสุดท้ายมา น้ำหอมไทย ของอาจารย์คนไทย perfumer มีชื่อเสียงกันนะ อาจารย์เก่งนะครับ หรือแบรนด์เก่งโซไฮหรือ KSH ก็คือ La Vie en Rose ตัวนี้หอมมากนะ คือจริงๆอ่ะผมชอบมากเลยตัวหนึ่งผมก็มีน้ำหอมอาจารย์เก่งอยู่หลายตัวเหมือนกัน แต่ผมจะใช้ไม่ได้จริงๆ เพราะพอใช้จริงจังแล้วเนี่ย ผมรู้สึก ว่ามันมี tobacco หลบอยู่ในนี้ แล้วมันทำให้ผมรู้สึกอึดอัด คืออะไรถ้ามี tobacco มันจะทำให้ผมแบบอึดอัดขึ้นมา แล้วผมจะรู้เลยว่าถ้ารู้สึกแบบนี้นะ tobacco แน่นอนนะครับ ก็เคยถามอาจารย์เก่ง อาจารย์เก่งก็บอกเหมือนว่าเออมีอยู่นะครับ ก็ได้รับการ confirm มา เขาก็ยังบอกว่าเออทำไมได้กลิ่นอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาอาจจะใส่ไปให้มันกลม กุหลาบมันจะชอบแบบอยู่กับน้ำผึ้ง หรือไม่ก็อยู่กับ tobacco น้ำหอมโดยเฉพาะของแบรนด์ไทยอ่ะจะทำอย่างนี้เยอะดังนั้นก็ไม่แปลกใจ แต่นั่นแหละครับ ใครเอากุหลาบไปไว้โทกับ tobacco มันก็คือใช้ไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะ La Vie en Rose ก็หอมมากนะครับ คนก็ชื่นชอบ คนที่ชอบน้ำหอมกุหลาบ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ